ครับเมื่อวานนี้ฮะมีการประชุมที่ Bloomberg นะครับจัดงานสัมมนาขึ้นมาแล้วก็มีผู้บริหารกองทุนขนาดใหญ่หลายกองนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะหนึ่งในนั้นนะครับคือกองทุนของคุณจอร์จ โซรอสครับ คุณจอร์จโซรอสเนี่ยไม่ได้เป็นผู้บริหารเองนะเพราะตอนนี้ก็อายุมากแล้วครับ90
ครับ
กว่าแล้วฮะแต่กองทุนของเขาเนี่ยนะครับชื่อ Soros Fund Management ออกมาพูดถึงความเสี่ยงในการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทั้ง3กองฮะที่มาในงานสัมมนาของ Bloomberg นะครับมีกองทุนชื่อว่า Man Group มี Soros Fund Management แล้วก็มี Elliott Management นะครับออกมาบอกว่าตอนนี้ทั้ง3บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเนี่ย ไม่ได้มีนโยบายนะครับที่จะลงทุนในตลาดหุ้นจีนในขณะนี้ฮะก็คือบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่ลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับเพื่อรอดูท่าทีรอดูความชัดเจนก่อนแล้วก็เตือนนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ในจีนคือมีความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะยิ่งความเสี่ยงจากนโยบายของภาครัฐฮะ ในวงนี้นะครับเขาคุยกันเขาบอกว่ามีโอกาสนะครับที่บริษัทจีนเนี่ยที่ไปจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะถูกนะครับดึงกลับมาหมายความว่าที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐฮะจะย้ายนะครับไปซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงฮะ เขาไม่ได้บอกว่ามีบริษัทไหนบ้างแต่บริษัทที่ถูกจับตาเนี่ยก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น Alibaba JD.com แล้วก็ TT นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาจดทะเบียนทำ IPO ปีนี้เองครับแต่พอมาซื้อขายได้ไม่กี่วันเนี่ย ปรากฏว่ามีปัญหากับทางการจีนถูกทางการจีนตรวจสอบแล้วก็สั่งนะครับห้าม App Store ให้คนจีนในเมืองจีนเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันนี้ไปใช้งานแล้วก็กลายเป็นความขัดแย้งทำให้ราคาหุ้นของบริษัทสำคัญเหล่านี้เนี่ยบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ปรับตัวลงมาจากจุดสูงสุดนะครับของปีในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตอนนี้ลงมาบางบริษัทก็ลงไปเกินครึ่งบางบริษัทก็ลงไปประมาณ 30-40% เลยนะฮะอย่าง Alibaba JD.com เนี่ยติดลบกันไปประมาณตั้งแต่ 33% นะฮะตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ตีเนี่ยนะครับจาก IPO ฮะราคาตอนนี้หายไปครึ่งหนึ่งนะครับติดลบไป 50% แล้วครับ โดยผู้จัดการกองทุนในวงนี้เขาก็คุยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าจีนเนี่ยในระยะยาวเห็นโอกาสเติบโตเห็นความน่าสนใจจริงแต่ภาพระยะสั้นเนี่ยประมาณ1ปีแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจีนเนี่ยถือว่าไม่น่าลงทุนเลยฮะแล้วเขาก็จะบอกว่าไม่ลงทุนในจีนไปก่อนนะครับเพื่อที่จะรอดูความชัดเจนจากเรื่องของนโยบายที่ตอนนี้จีนเข้ามาควบคุมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการศึกษานะครับมีกฎหมายป้องกันการผูกขาดแล้วก็รวมไปถึงการเข้าไปจัดการความเหลื่อมล้ำในประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาแนะนำให้นักลงทุนตอนนี้ก็หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงแล้วก็งดลงทุนในตลาดหุ้นจีนไปก่อนครับ ครับ เดี๋ยวมาดูภาพมุมมองของตลาดหุ้นจีนในตอนนี้กันหน่อยนะครับว่าโอกาสหรือว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงอย่างที่ผู้จัดการกองทุนจากกองทุนขนาดใหญ่เหล่านี้เขาประเมินหรือเขากังวลกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันกับภาพของตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะครับที่ตอนนี้ประเมินนะ บูมเบิร์กเนี่ยประเมินว่า GDP จีนนะครับปีนี้จะโตได้ 8.3% ถูกปรับประมาณการลดลงนะครับจากช่วงก่อนหน้านี้ด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Nomura Goldman Sachs ออกมาลดคาดการณ์การเติบโตของ GDP จีนปีนี้ลง เพราะว่ากังวลปัญหา supply chain ที่ขาดแคลนปัญหาพลังงานที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เศรษฐกิจจีนอาจจะชะลอลงไป เพราะว่ามีการปิดโรงงานอุตสาหกรรมไม่มีไฟฟ้าที่จะนำมาใช้งานในการผลิตได้นะครับ ส่วนปีหน้าครับเป้ามองว่าจะโตอยู่ที่ 5.5% ครับ ส่วนจีนเปรียบเทียบกับหลายประเทศครับเชิญพี่แบงค์ครับ
ครับผมในขณะที่ ครับผมในขณะที่ GDP นะครับ GDP ของตัวจีนเองนะปีนี้เนี่ยมีหลายฝ่ายนะที่เขาปรับประมาณการจีนลงมาแล้วอย่างที่เรารู้กันสัปดาห์ที่แล้วก็คือมีโนมูระ Goldman Sachs แล้วก็ Morgan Stanley นะครับแต่ว่าถ้าดูจาก Bloomberg Consensus คาดการณ์เนี่ยปีนี้จะโต 8.3 อยู่ยังไม่ได้ต่ำ8นะแต่ผมคิดว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวคงจะมีการ revise down ลงมาปีหน้าครับจะโตอยู่ที่ประมาณ 5.5 8.8 ถือว่า ถึงแม้ว่าจะสมมติลงมาแถวๆประมาณ7กลาง7กลางๆนะสมมติลงมาแถวๆ 7.8 หรือ 7.5 อย่างเงี้ยก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งโลกนะยังสูงอยู่ก็ถือว่ายังเป็นเศรษฐกิจที่โตดีในขณะที่ 5.5 ก็ต้องถือว่า เทียบกับประเทศอื่นๆแล้วในเอเชียเนี่ยก็มีเอเชีย ex Japan เนี่ยที่โต 5.7 แล้วก็มีแค่นั้นนอกนั้นจีนก็ปีหน้าก็ยังถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจที่ยังโตมากที่สุดในโลกอยู่ดี ถึงแม้ว่าเขาจะเจอมาตรการในช่วงนี้แล้วก็มีการจ่อจะมีการปรับประมาณการ GDP ลงนั่นเองนะครับ ไปต่อครับดูที่มูลค่าของตลาดบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดูครับ MSCI China เมื่อเทียบกับ S&P 500 ตอนนี้ถ้าดูที่ PE ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ -1 standard deviation แปลว่าหุ้นจีนถูกกว่า S&P 500 นะอันนี้ก็ลงมาอีกแล้วการปรับฐานของหุ้นจีนรอบนี้ก็ทำให้หุ้นจีนมีความน่าสนใจในแง่ของถูกกว่านะครับดูต่อไปครับ เมื่อกี้ MSCI China นะครับอันนี้คือ CSI 300 คือเฉพาะจีน mainland ตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณค่าเฉลี่ยอยู่กลางๆของ S&P 500 พอดี CSI 300 นี่ represent คือเศรษฐกิจจีนใน mainland ก็คืออยู่ในประเทศจีนเองเป็นหุ้นจีนที่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีหุ้น tech Big Tech ที่ list อยู่ข้างนอก MSCI มันลงแรงกว่า MA ตัว CSI 300 สาเหตุเป็นเพราะว่าตอนช่วงที่ทางการจีนเขา crack down พวก tech เนี่ยไอ้มันไปโดนที่หุ้นที่อยู่ที่ MSCI China เยอะกว่านั่นเองนะครับไปดูหน้าต่อไปครับ หน้าต่อไปจะเห็นว่า MSCI China ถ้าเทียบเป็นตัวแง่ของกำไรนะเทียบกับ S&P 500 จริงๆแล้วผมมีเมื่อวานนี้ทีม investment ของเราเนี่ยลองกาง EPS ของทั้งโลกมาดูเนี่ยปรากฏว่าตั้งแต่เข้าเดือนกันยามาเนี่ย EPS ที่ประมาณการเนี่ยเริ่ม flat แต่ว่าสาเหตุที่ flat ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันกำลังจะประกาศงบไตรมาส 3 กันขึ้นมาไงตลาดก็อาจจะรอดูก่อนว่าผลประกอบการเป็นยังไงแล้วจะ revise up หรือ down ก็อีกรอบหนึ่งแต่ถ้าดูจากตรงนี้นะก็จะเห็นว่า MSCI China เนี่ย กำไรเนี่ยยังแพ้ S&P 500 อยู่นิดนึง แต่ก็เริ่มแบบว่าเป็นท้องช้างนะเป็นท้องก็คือว่า ใกล้ๆจะผงกหัวได้หรือไม่เดี๋ยวเราก็มารอติดตามดูกันนะครับ ต่อไปครับ CSI 300 ครับดูที่ EPS ของเขาเมื่อเทียบกับ S&P 500 บ้างครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มทรงๆแล้วเหมือนกัน เริ่มทรงๆแล้ว สุดท้ายแล้วก็เนี่ยครับเจ้ามือที่แท้จริงของตลาดหุ้นก็คือผลประกอบการ เราต้องมาดูกันครับว่าผลประกอบการไตรมาส 3 ที่กำลังจะทยอยออกมานั้น หุ้นในทางฝั่งจีนเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับทางฝั่งสหรัฐผ่าน S&P 500 ครับ